ซุ่มส่งของขวัญเซอร์ไพรส์ให้หนุ่มใหม่เปิดบ้านแอฟ ทักษอรตอบชัดถ้าย้อนกลับไปจะแต่งสงกรานต์หรือไม่หลังมีกระแสจับจิ้นก็มีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักไม่แฟนคลับไปอินได้ฟินอยู่สม่ำเสมอสำหรับดาราหนุ่มตี๋ธนพล สารุจิตรานนท์กับวันเกิดที่ 5 ธันวาคมอายุ 28 ปี นางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญก็ไม่พลาดที่จะส่งเค้กวันเกิดมาอวยพร งานนี้ตี๋ธนพลโพสต์คลิปอวดเค้กวันเกิดสุด cute ลงอินสตาแกรมระหว่างที่เจ้าตัวกำลังหม่ำเค้กด้วยท่าทางที่อร่อยอร่อยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มด้วยความเขินพร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายว่ากินไม่แบ่งใครเลยครับทางด้านแฟนคลับต่างกรีดกราดกันยกใหญ่พร้อมทั้งคอมเมนต์แซวว่ามันสำคัญที่คนให้อาจิทำไมเราเขินคนให้คือโนวันเค้กพี่แอฟอร่อยมากๆใช่ไหมคะเค้กก้อนอื่นแบ่งได้แต่ก้อนนี้แบ่งไม่ได้เนาะคะอยากเห็นโมเมนต์ตี๋แอฟฉลองวันเกิดด้วยกันคงจะมีความสุขมากๆฟังคำตอบของนางเอกสาวแอฟ ทักษอรถูกถามว่าหากย้อนเวลากลับไปได้มีจุดไหนที่เราอยากกลับไปแก้ไขมากที่สุดแอฟก็ตอบว่าตอบตามความจริงเลยไม่ค่ะคือแน่นอนไม่มีใครอยากมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเรื่องงานโดยเฉพาะเรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตมันก็คือชีวิตส่วนตัวของเราแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่มีใครไม่อยากประสบความสำเร็จก็เลยไม่ได้อยากจะย้อนไปแก้อะไรแล้วอดีตที่ผ่านมาเราก็มีความสุขมันก็ผ่านช่วงที่มีความสุขคือมันต้องมีช่วงที่มีความสุขกับคนสงกรานต์แน่นอนตอนที่เรามีความสุขเราก็ enjoy เต็มที่แล้วแต่เมื่อมันเกิดเรื่องก็แก้เรื่องกับมันเต็มที่แล้วมันก็เลยไม่ได้อยากแก้อะไรแล้วถ้าจะบอกว่าไม่งั้นไม่น่าแต่งงานเลยเราก็จะไม่ได้มีความสุขกับคุณสงกรานต์ณเวลานั้นหรือเราก็จะไม่ได้มีปีใหม่ณวันนี้